สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับจาก STE iT Channel นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำอีกฟังก์ชันหนึ่งของ Facebook กันนะครับ ก็จะเป็นวิธีการยกเลิกคำขอเป็นเพื่อนใน Facebook กันนะครับ ก็จะเป็นประมาณว่าเราได้เอ่อเคยขอเป็นเพื่อนกับใครแล้ว เขาไม่ทำการตอบรับ กลับมานะครับ ก็จะมาโชว์อยู่ในฟังก์ชันนี้นะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook บนมือถือนะครับ ก็เจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันโลดครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Facebook ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่ในส่วนของ เมนูนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ที่เป็นขีดสามขีดนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของเมนูกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพื่อนนะครับ ตามที่ลูกศรได้ชี้ไว้ กันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้าของเพื่อนนะครับ โดยหน้าแรกที่เราเจอนะครับ ก็จะเป็น เพื่อนที่ ขอมาเป็นเพื่อนของเรากันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการ เลือกไปที่เมนูดูทั้งหมดกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเมนูที่ดูทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ในหน้านี้ในหน้าถัดมานะครับ ก็จะเป็น คำขอนะครับที่ได้ ขอมาเป็นเพื่อนกับเรานะครับ โดยหลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ในส่วนของจุดสามจุดกันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของจุดสามจุดแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ ด้านล่างนะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ในส่วนของดูคำขอนะครับ ที่ส่งแล้วนะครับ ตามที่ลูกศรชี้กันได้เลยครับ เมื่อเราทำการคลิกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นรายชื่อนะครับ ที่เราได้ทำการส่งไปออขอเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็จะมีลิสต์รายชื่อทั้งหมดกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะยกเลิกนะครับ เราก็สามารถที่จะยกเลิกได้นะครับ โดยจะมีในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่ายกเลิกนะครับ ซึ่งก็จะสามารถยกเลิกคำขอเป็นเพื่อนได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ทำการยกเลิกคำขอเป็นเพื่อนไปทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ในหน้านี้นะครับก็จะกลับเข้ามาเอ่อก็จะเป็นหน้าโล่งๆประมาณนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราได้ยกเลิกคำขอเป็นเพื่อน ไปทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการยกเลิกคำขอเป็นเพื่อนใน Facebook ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ